ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ มาคุยเรื่องบัตรเครดิตต่อกันสักหน่อยนะครับ คราวที่แล้วเรารู้จักประโยคที่ว่า I'm afraid your card has expired ซึ่งหมายถึงผมเกรงว่าบัตรเครดิตของคุณหมดอายุแล้ว I'm afraid your card has expired ใช้ในสถานการณ์ที่แขกหรือฝรั่งจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิต แต่บัตรนั้นมีปัญหาเพราะว่าเพิ่งจะหมดอายุเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครับ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือ บัตรเต็ม ไม่สามารถรับบิลเพิ่มได้อีก ในกรณีเช่นนี้คุณจะพูดว่าอย่างไรครับ พนักงานส่วนใหญ่จะถามว่ามีบัตรเครดิตใบอื่นไหมครับ ซึ่งจะถามว่า Do you have another card? Do you have another card? Another card แปลว่าบัตรอื่นๆ บัตรเครดิตอื่นๆนะครับ Do you have another card? ถ้าฝรั่งมีบัตรเครดิตอีกก็หมดปัญหาแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็คงต้องหาวิธีอื่นๆที่จะจ่ายเงินครับ พูดตามผมอีกครั้งหนึ่งครับ Do you have another card? Do you have another card? ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ